สวัสดีครับวันนี้พบกับ brightkungg นะครับในรายการน้องไบรท์รักษาสิวนะครับ Day ที่ ยี่สิบเอ็ด แล้วก็ ก็สังเกตว่ารอยสิวขึ้นเยอะมากนะครับหลังจากการที่เราแพ้แอลกอฮอล์นะครับแน่นอนว่าทุกคนนะครับ ก็ระเบียบวินัยหายบ้างบางช่วงเนาะก็มันก็สิวขึ้นเลย ก็ ตั้งคีย์ล็อกแล้วครับยึดเลยครับ ตั้งสัตว์ อ่ายังไงตั้งสัตว์ ว่า ไบรท์จะนอนเร็วแล้วนอนให้ตรงเวลาสี่ทุ่มก็คือปิดไฟนอนแล้วนะครับวันนี้สี่ทุ่มก็คือต้องนอน นะครับ ก็บวกลบได้ไม่เกินนิดหน่อยแล้วก็กินน้ำเยอะๆกินข้าวกินปลากินอาหารให้ครบห้าหมู่ไบรท์ก็เน้นกินอาหารเสริมอยู่ตอนนี้ก็คือสิวก็ สังเกตนะครับว่า เท่าที่ไบรท์สังเกตก็คือสิวแพ้แอลกอฮอล์เนี่ยสิวระคายเคืองแอลกอฮอล์เนี่ย มันหยุดขึ้นไปแล้วเพราะว่าไบรท์เปลี่ยนกลับมาใช้ น้ำยาล้างหน้าตัวเก่าแล้วนะครับแล้วก็ สิวใหม่ไม่ขึ้นก็ congrats ด้วยแต่ว่าไบรท์อ่ะก็มือบอลไง ไปแกะ ไม่ได้นะคือต้องสัตยาบันอ่ะเขาเรียกว่าอะไรนะยึด ยึดมั่นในตัวเองว่าอย่าแกะนะเราจะต้องเป็นเพื่อนที่ดีต่อกันใน YouTube ก็คือเราจะไม่แกะแล้วก็คนที่ดูเราก็จะไม่แกะสิวด้วยเนาะแล้วก็รักษากันไปนะครับ ก็วันนี้วันที่ยี่สิบเอ็ดแล้วถ้าเกิดยังไงก็รอดูอีกเจ็ดวันนะครับจะต้องดีขึ้นกว่าเดิมแน่นอนนะครับเพราะว่าไบร์ทรู้แล้วว่าไบร์ทแพ้แอลกอฮอล์นะครับก็อย่าลืมติดตามกดไลค์กดแชร์กดกระดิ่งกิ้งกิ้งกิ้งด้วยนะครับแล้วก็มีวินัยกับตัวเองนะครับนี่สำคัญมากนะครับ ไบร์ทนะครับบอกตัวเองนะครับบอกตัวเองว่ามีวินัยกับตัวเองนะครับก็วันนี้ไปแล้วนะครับบ๊ายบายครับสู้ๆครับทุกคน